เหมือนกันเลยครับ ได้ยินเหมือนกันเนาะนะครับ หรือแม้กระทั่งผมให้เป็นแนวคิดเพิ่มเติมครับ เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าคนชอบกินกล้วยปิ้ง เราเอากล้วยปิ้งมาปิ้งครับ แล้วผ่านะครับ แล้วเอาข้าวเหนียวมูนใส่ก็ได้ บางคนก็จะเอาเป็นมันบด มันม่วงบด มันสีออกส้มๆมาบด แล้วมาใส่น้ำตาลหน่อย แล้วเอามายัดครับ มันก็จะดูหน้าตาดู หน้าตาดูใหม่นะครับ หรือของผมเคยทำละ ผมก็จะเอาสังขยา คือเหมือนจำลองเป็นข้าวเหนียวสังขยามาใส่เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้ดูว่าของผมทำเป็นอัญชันสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียวของใบเตยนะครับ คือ คนนะครับ เวลาเขาจะเลือกซื้อสินค้า สิ่งแรกที่เขาจะเลือกคือมันดูดี เราก็เลยต้องทำหน้าตาให้มันดูดีด้วยนะครับ แล้วผมก็เจอว่าตอนนั้นทำขายกับญาติๆกัน กลิ่นมันหอมครับ เวลาเขาปิ้งกล้วยใหม่ๆนะครับ ก็ว่าน้ำราดของเขาเนี่ยนะครับ มีกลิ่นหอมนะ คนจะเดินเข้ามาละ แล้วคนตอนแรกก็จะมาซื้อมาพอก่อน มายื้อพอก่อนแย่ยังแย่ยังนะครับ ผมมีวิธีการขายคือ ผมจะมาบอกเตื้อผมบอกว่าลองจิ้มให้กำลอง นะครับ แล้วเราดูปฏิกิริยาเลยครับว่าถ้าเปิ้ล ลำน้ำเนี่ยครับมันเหมือนได้มีน้ำตาลนะมาได้เอาไปทอดนะครับ แล้วตัวนี้กลายเป็นว่า อย่างเงี้ยครับ ผมเคยรู้มาว่าเขาขายเนี่ย ขายประมาณ5ชิ้นน่ะ5 บาท จากกล้วยลูกแกนหนึ่งมาถึงบาทเนี่ยครับเอาเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ก็มีคำถามมาว่าสไลด์นี้คือก็เดี๋ยวผมแต่ผมคือทางหน่วยงานไปเรียบร้อยนะครับ มันมีสูตรอะไรอย่างหมดเลยก็คือขอได้เลยนะครับเหมือนกันนะ อันต่อมาที่จะขอแนะนำครับใครเคยได้ยินไหมครับกล้วยหักมุก แต่บ้านเฮาผมจะบอกว่า เฮาทำกล้วยไต้เฮาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับกล้วยเลือกระยะสุกที่สุกจัดๆเลยนะครับ แต่มันเปลือกมันยังไม่เละเปลือกก็คืออาจจะมีสีออกเหลืองๆเข้มๆเลยนะครับ เอาไปเผาเอาไปปิ้ง นะครับคือเปลือกข้างนอกมันเข้มๆนะครับ แล้วเวลาจะเรียกลูกค้าคือเอาผ่าเกิงครับ ผ่าเกิงปั๊บแล้วกลิ่นหอมของกล้วย ผมเป็นคนชอบกินกล้วยปิ้ง ถ้ากลิ่นมันเริ่มมาเนี่ย มันจะเหมือนมะแรงมะแรงเนี่ยนะครับ เริ่มไปนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราเอาไปทำได้สองแบบคือเผาเตาถ่านก็ได้นะครับ ก็คือเอากล้วยที่สุกจัดมานะครับ แล้วเอามาเผาประมาณ20 นาที แล้วก็ค่อยๆใช้ไฟอ่อนครับ เหมือนเรากินข้างทางนะครับ มันมีเป็นแอปเป็นอย่างนี้ครับ เอามีตัวนี้เข้าไปมันก็จะกลายเป็นโชว์เห็นแบบได้เหมือนกันครับ หรือบางคน ถ้าสายสุขภาพแต๊ๆบ้านเปิ้นผมเชื่อว่าแหมน้อยแต่ละบ้านจะมีอุปกรณ์ทำครัวแหมแบบนึงก็คือหม้ออบ นะครับ อย่างผมเห็นว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาคนทำหมูกรอบกันนักขึ้นผมก็เนี่ยคนทำหมูกรอบนัก โดยใช้เตาอบเพราะเขารู้สึกว่ามันง่ายและมันสะอาดและมันถูกกว่านะครับก็คือเอาหม้อเตาอบลมร้อนก็ได้ครับ200องศา15นาทีนะครับแล้วก็เอามาพลิกแล้วเอามากรีดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ขายใครผมจะบอกเลยว่าตัวนี้ขายนักท่องเที่ยว กับคนที่มาแอลได้ นะครับ ถ้าจะมีลูกเล่นเพิ่มแฮมนะครับเขาไอ้บอกว่าอาจารย์มาบอกป้าเอาอย่างอื่นมาใส่ได้ก็ป้าเอาเหมือนเอาซอสเอาอย่างเอาก็ว่าโรยงาโรยได้หมดเลยครับคือกลายเป็นว่าผมจะชวนคิดครับว่าอย่างหนึ่งที่เราทำได้เราประยุกต์ได้หมดเลย นะครับก็ว่าธัญพืชอันอย่างที่เป็นของท้องถิ่นนะครับอย่างที่นี่ช่วงฤดูหนาวก็มีงาขี้ม้อนเนี่ยนะครับมี ถั่วลิสงเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยนะครับหรืออันนี้ครับ มีคนถามอาจารย์อันนี้มันแปลกอย่างไรผมจะบอกว่ามันเราทำให้มันดูน่ากินได้เลยครับ ขนมกล้วย จากขนมกล้วยบ้านเราส่วนมากเอามาบดเป็น ปกตินะครับแล้วเราเอาไปนึ่งนะครับแต่ถ้าดูอย่างนี้ครับ มีจิ้นกล้วยตอย มันดูน่ากิน นะครับผมจะบอกว่าวิธีการเสนอขายของเขาก็คือเขาเอาถ้วยตะไลครับแล้วเสิร์ฟให้หัน แล้วเขาบอกว่าถ้าจะซื้อน่ะเดี๋ยวแพ็คแล้วใส่กล่องฮือเนี่ยครับจากถ้วยตะไลเนี่ยนะครับชิ้นละบาทเราสามารถขายได้ชิ้นละ3 บาท คือมันเพิ่มมูลค่าขึ้นแห่งแบบเลยนะครับสูตรอันนี้เดี๋ยวผมฮื้อไว้แล้วกันนะครับแต่จะขออู้แนวคิดคร่าวๆดีกว่านะครับ ก็วิธีทำก็คือเอากล้วยมาบดนะครับผสมแป้งนะครับแล้วก็เอาไปนึ่งครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือจะไปลืมแต่งหน้ามันตัวครับเลือกกล้วยที่ระยะสุกประมาณสุก มาสุกล้ำไปให้มันมีความหวานๆส้มๆเนี่ยนะครับ หรืออันนี้ครับ ผมรู้ว่าพ่อแม่แม่ไม่ได้มีเตาอบแบบเตาอบเบเกอรี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือนี่ครับเค้กกล้วยน้ำว้าแบบนึ่งครับ ตัวเนี้ยทำเป็นเบรกคือตามหน่วยงานต่างๆได้ทำไปขายละอ่อนก็ได้นะครับตัวนี้ครับง่ายได้ครับเอากล้วยน้ำว้ามานะครับแล้วเอามาขูดแนวยาวมีคนถามอาจารย์เนี่ยต้องขูดแนวยาวป้าเอากระซับมาได้ครับถ้าขูดแนวยาวมันจะเป็นเส้นๆและเวลามันไปอยู่ในขนมเนี่ยครับอย่างนี้เนาะมันจะดูงามครับ อันนี้เป็นอันหนึ่งนะครับวิธีทำนะครับก็คือเอา กล้วยน้ำว้ามาขูดแนวยาวนะครับหลังจากนั้นผสมนะครับกับนมกับน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับผงฟู เบกกิ้งโซดาเกลือนะครับ ผสมตามสูตรนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งไปเรียบร้อย แล้วก็เอามาบางคนบอกว่าอาจารย์นี่อย่างต้องใส่น้ำมะนาวตัวเองใส่น้ำมะนาวก็คือกล้วยมันคล้ำล้ำไปครับ ถ้าเฮาผ่ากล้วยอ่ะก็จะรู้สึกว่าถ้าเฮาละมันไว้สีมันจะเปลี่ยนนี่นะครับ แล้วก็เอาไปใส่พิมพ์ครับ พิมพ์ก็คือถ้าแม่มีพิมพ์เป็นพิมพ์โลหะอยู่แล้วก็คือเป็นถ้วยก็ได้ครับ ใส่สัก2 ใน 3แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วมันก็จะฟูขึ้นนะครับ นึ่งประมาณ 15-20 นาทีตัวเองนะครับ แต่ผมจะบอกว่าถ้าจะขาย เขาขายดีครับ เขาบอกเขาว่า ขนม